ประวัติชาอึนอู ชาอึนอูมีชื่อจริงว่าอีดงมิน เขาเกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1997 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2540 ชาอึนอูเป็นสมาชิกวง Astro บอยแบนด์เกาหลีใต้ในสังกัดแฟนตาชิโอ วง Astro มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนนะคะ ชาอึนอูมีตำแหน่งเป็นนักร้องเสริมและภาพลักษณ์ของวง ชาอึนอูมีเลือดกรุ๊ปบีและมีส่วนสูงถึง 183 เซนติเมตร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซอกยุงวัน ด้านผลงานการแสดง ชาอึนอูเคยแสดงภาพยนตร์เรื่อง My Brilliant Life ในปี 2014 จากนั้นก็มีผลงานละครโทรทัศน์ในปี 2015 เรื่อง To Be Continued ปี 2016 ผลงานซีรีส์เรื่อง My Romantic Sum Receive ปี 2017 ซีรีส์เรื่อง Sweet Revenge และเรื่อง Hit the Top ปี 2018 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Top Management และกังนัมบิวตี้รักนี้ไม่มีปลอม เรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนนะคะ ปี 2019 ผลงานซีรีส์เรื่อง โซเพรส ชาอึนอูแสดงร่วมกับเพื่อนๆในวง Astro และในปีเดียวกันก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Rocky Historian กูแฮยอง นารีจารึกโลก เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแรกนะคะที่ชาอึนอูรับบทนำในซีรีส์พีเรียด และในช่วงปี 2020-21 ก็มีผลงานซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่อง True Beauty นอกจากการเป็นนักร้องนักแสดงนายแบบ แล้วเขาก็ยังมีความสามารถในการเป็นพิธีกรด้วยนะคะ ล่าสุดชาอึนอูรับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับพักอึนบิน ในเวที 2021 Seoul International Drama Award นั่นก็คือเรื่องราวประวัติและผลงานโดยย่อของชาอึนอูนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของชาอึนอูด้วย สวัสดีค่ะ